การเจรจาในช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นตัวแทนจากฝ่ายรัฐบาลนั้นกลุ่มนปชอ้างว่ามีข้อเสนอให้ยุติการเจรจาทันทีครับดังนั้นกลุ่มนปชก็จะถือว่าข้อเรียกร้องยุบสภาในสามสิบวันนั้นเป็นอันสิ้นสุดลงนะครับจากนั้นก็มีการประกาศมาตรการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการสกัดกั้นการชุมนุมด้วยการประกาศให้ยุติใส่การใส่เสื้อสีแดงครับ กลุ่มนปชแถลงท่าทีล่าสุดเปลี่ยนท่าทีจากข้อเรียกร้องเมื่อวานนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับและถือว่าเป็นการยุติแนวทางการเจรจากับฝ่ายรัฐบาลลงไปแล้วอย่างแน่นอนโดยนายวีระมุสิกพงศ์แกนนำนปชแถลงมติของแกนนำโดยระบุว่าข้อเรียกร้องให้ยุบสภาในสามสิบวันของกลุ่มนปชไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลอย่างแน่นอนแล้วภายหลังนายวีระอ้างว่ามีการเจรจากับตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลเมื่อคืนนี้และบรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับจนกระทั่งมีการเจรจาช่วงบ่ายวันนี้อีกครั้งแต่ปรากฏว่ามีการส่งสัญญาณให้ตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลยุติการเจรจาในทันทีจึงถือว่ารัฐบาลมีแนวโน้มที่จะเข้าสลายการชุมนุมจากนั้นนายณัฐวุฒิสายเกลือก็ประกาศมาตรการใหม่นะครับในการรับมือของกลุ่มนปช โดยถือว่าข้อเรียกร้องในประเด็นการยุบสภาภายในสามสิบวันเป็นอันยุติและกลุ่มนปชจะกลับไปสู่ข้อเรียกร้องเดิมคือให้รัฐบาลยุบสภาภายในทันทีครับ
การเคลื่อนไหวของกำลังเจ้าหน้าที่ แต่เมื่อ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ปฏิเสธ ข้อเสนอของนปชแดงทั้งแผ่นดินอย่างสิ้นเชิง ก็ถือว่า ข้อเรียกร้องดังกล่าวเป็นอันยุติจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอีกต่อไป
จากนั้นนายณัฐวุฒิประกาศมาตรการในการรับมือกับการเข้าปฏิบัติการของรัฐบาลโดยมาตรการที่ชัดเจนที่สุดครับคือจะมีการป้องกันการที่มวลชนถูกตั้งด่านสกัดกั้นไม่ให้มาร่วมชุมนุมด้วยการประกาศว่าจากนี้ไปจะไม่มีการชุมนุมด้วยการใส่เสื้อสีแดงอีกไม่พกสัญลักษณ์สีแดงไม่พกพาอุปกรณ์ใดๆของการชุมนุมโดยจากนี้ไปจะให้ผู้ชุมนุมนั้นใส่เสื้อสีอื่นครับนอกจากนี้ยังมีมาตรการในการระดมอาสาสมัครรถจักรยานยนต์ไปประจำตามด่านต่างๆทั้งหกจุดของกลุ่มนปชด่านละ สองพัน คันเพื่อเตรียมการรับมือกับการเข้าปฏิบัติการต่างๆที่นายณัฐวุฒิอ้างว่ามีรายงานข่าวจะเกิดขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงและให้มีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละห้าคนเพื่อทำความรู้จักต่อต่อสื่อสารระมัดระวังการแฝงตัวของคนภายนอกครับพร้อมให้กลุ่มนปชในต่างจังหวัดคอยตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่หากมีแนวโน้มว่าจะมีการเคลื่อนกำลังเข้ามาปฏิบัติการในกรุงเทพมหานครก็ให้ดำเนินการตามรูปแบบการสกัดกั้นของกลุ่มนปชจากจังหวัดขอนแก่นนะครับและถ้ามีการเข้าปฏิบัติการในลักษณะการสลายการชุมนุมกับกลุ่มนปชที่กรุงเทพมหานครก็ให้กลุ่มนปชในต่างจังหวัดนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและไม่มีรูปแบบครับ ล่าสุดนายจตุพรพรหมพันธ์เองก็มีการประกาศไปถึงเจ้าของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับว่าให้มีการนำตำรวจทหารที่ประจำการอยู่ในห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้นออกทันทีไม่ฉะนั้นกลุ่มนปชจะมีการบุกเข้าไปภายในครับคุณปวีณมัยครับ
ค่ะขอบคุณคุณสถาพรค่ะท่าทีจากแกนนำนปชที่เปลี่ยนท่าทีจากการเสนอยุบสภาสามสิบวันนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่นายกอภิสิทธิ์ได้พูดผ่านรายการนายกอภิสิทธิ์ในที่จะออกอากาศในวันพรุ่งนี้นะคะที่ไม่รับข้อเสนอจากกลุ่มนปชค่ะ